แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกวามหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ แต่กลัวจะรอเก้อเหมือนสายบัว น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกวามหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ แต่กลัวจะรอเก้อเหมือนสายบัว น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ รอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาวสวยของเราแม่เสียงเพราะจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องพักผ่อนก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะรับดอกไม้ก่อน นี่ พอไหมลูกสองดอกพอไหมเอาอีกห้าไหม <laughs> อ่ะโอเคปรบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ